ประวัติศาสตร์ยังคงเป็นปริศนา บางครั้งสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด และบางสิ่งที่ถูกซ่อนอาจน่ากลัวกว่าที่เราคิด ค่ำคืนที่เงียบสงัดบนแนวชายแดนไทยกัมพูชา ปราสาทหินที่ยืนหยัดมานับพันปี เฝ้ามองทุกการเปลี่ยนผ่าน ตั้งแต่รุ่งเรืองจนถึงเสียงปืนและไฟสงครามวันนี้เราจะย้อนกลับไปฟังเรื่องราวที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยิน เรื่องราวที่เริ่มต้นจากเพียงเสียงระเบิดเสียงหนึ่ง แต่กลับลุกลามเป็นไฟสงครามที่ไม่มีใครหยุดได้ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แดดบ่ายร้อนจัด อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ทหารไทยชุดลาดตระเวนกำลังเดินตรวจตราชายแดน เสียงรองเท้ากระทบพื้นแห้งๆของใบไม้ในป่า ทุกอย่างเหมือนจะสงบ จนกระทั่งเสียงคลิกเล็กๆ ดังขึ้นใต้ฝ่าเท้า วินาทีต่อมา เสียงระเบิดสนั่น เศษดิน เศษหิน ปลิวว่อนในอากาศ เสียงร้องด้วยความเจ็บปวด สะท้านก้องไปทั่วชายป่า นั่นคือกับระเบิดที่ถูกฝังไว้ และการเหยียบลงไป คือการจุดไฟประวัติศาสตร์บทใหม่ คืนนั้นเองรัฐบาลไทยประกาศลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชา ทูตไทยถูกเรียกกลับ ทูตกัมพูชาถูกขอให้ออกนอกประเทศ ความเงียบทางการทูตถูกแทนที่ด้วยความตึงเครียด กองทัพบกประกาศแผนฉุกเฉินจักรพงศ์ภูวนาถ ปิดด่านชายแดน งดเข้าชมปราสาทตาเมือน ปราสาทตาควาย จากสถานที่ท่องเที่ยวกลายเป็นพื้นที่ต้องห้าม และเพียงไม่กี่ชั่วโมงถัดมา เสียงปืนแรกก็ดังขึ้น ตรงปราสาทตาเมือนธม แต่คำถามคือ ใครกันแน่ที่ลั่นไกก่อนเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แดดยามเช้าเพิ่งเริ่มส่องแสงลอดผ่านต้นไม้ ทหารไทยจำนวนหนึ่งกำลังวางแนวลวดหนามรอบปราสาทตาเมือนธม ทุกอย่างเหมือนการทำงานตามหน้าที่ปกติ แต่แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้น ปัง ปัง กระสุนจากฝั่งกัมพูชายิงสวนเข้ามาทันทีเสียงสะท้านก้องไปทั่วแนวป่า เสียงทหารตะโกนสั่งให้หมอบ ไม่กี่วินาที เสียง อาร์ พี จี ก็ถูกยิงเข้ามา ระเบิดดังสนั่น ใกล้แนวกำแพงหินเก่าแก่ที่ยืนอยู่มานับพันปี บรรยากาศเงียบสงบในเช้าวันนั้น ถูกทำลายลงในพริบตา คำถามยังคงค้างคา ใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายยิงก่อน หลังเสียงปืนเงียบลง ข่าวสารเริ่มถูกส่งออกไปทั้งสองฝั่ง สื่อไทยรายงานว่าทหารไทยเพียงแค่ปฏิบัติหน้าที่กางลวดหนามป้องกันพื้นที่ แต่ทหารกัมพูชาเปิดฉากยิงใส่ก่อน ขณะเดียวกัน สื่อกัมพูชากลับรายงานตรงกันข้าม พวกเขายืนยันว่าทหารไทยต่างหากที่บุกเข้ามาและยิงก่อน ฝ่ายกัมพูชาเพียงแค่ป้องกันตัว คำพูดสองแบบ ความจริงสองชุด และทั้งสอง ต่างก้องกังวานในโลกออนไลน์ บนโซเชียลไทย แฮชแท็ก กัมพูชายิงก่อน แต่ฝั่งกัมพูชาตอบโต้ด้วย แฮชแท็ก Thailand Start the War โลกออนไลน์กลายเป็นอีกสมรภูมิไม่ต่างจากแนวป่า ที่เสียงปืนเพิ่งจางไปไม่กี่ชั่วโมงก่อน ปราสาทตาเมือนธมเงียบสงัดในช่วงบ่าย แต่ความเงียบนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กำแพงหินที่เคยเป็นเพียงหลักฐานของอารยธรรมโบราณ บัดนี้กลับกลายเป็นแนวกำบังสำหรับทหารที่หมอบรออยู่ในเงามืด บางคนเชื่อว่าสถานที่เหล่านี้ไม่เพียงแค่เก็บงำเรื่องราวประวัติศาสตร์ แต่ยังเก็บวิญญาณของผู้คนที่เคยล้มตายในการศึกสงครามเมื่อหลายร้อยปีก่อน และบางทีเสียงปืนในวันนี้อาจเป็นแค่เสียงสะท้อนที่ตอกย้ำว่าสงครามเก่ายังไม่เคยจบ เพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ชายแดนไทยกัมพูชา จะเห็นได้ว่าดินแดนแถบนี้ไม่เคยสงบยาวนานเลย ตั้งแต่ศึกสมัยอยุธยาที่กัมพูชาและสยามผลัดกันรุกราน สมัยรัชกาลที่ห้า เมื่อฝรั่งเศสเข้ามายึดครองอินโดจีน ไทยต้องเสียอำนาจเหนือดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงไป และนั่นก็คือการเริ่มต้นของปัญหาเขตแดนที่ลากยาวมาถึงทุกวันนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้า ศาลโลกตัดสินให้ปราสาทเขาพระวิหารตกเป็นของกัมพูชา แต่แผนที่กับเขตแดนกลับไม่เคยถูกปักอย่างชัดเจน จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่องก็ประทุขึ้นอีกครั้ง เมื่อกัมพูชาขึ้นทะเบียนปราสาทเขาพระวิหารเป็นมรดกโลก ฝั่งไทยไม่ยอมรับ และนั่นก็นำไปสู่การปะทะด้วยอาวุธครั้งใหญ่ ที่ทำให้มีทั้งทหารและพลเรือนเสียชีวิต และวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องราวทั้งหมดเหมือนถูกลากกลับมาอีกครั้ง ปราสาทตาเมือนธมกลายเป็นสมรภูมิใหม่ ไทยบอกว่ากัมพูชายิงก่อน กัมพูชาบอกว่าไทยต่างหากที่เริ่มโจมตี สื่อของแต่ละประเทศก็รายงานไปคนละทาง จนความจริงยิ่งถูกกลบด้วยเสียงปืน ฝั่งไทยยืนยันว่ากัมพูชาเดินหน้าพร้อมอาวุธครบมือ ยิงเข้ามายังแนวลวดหนาม ฝั่งกัมพูชากลับบอกว่าทหารไทยต่างหากที่ลั่นไกก่อน พวกเขาเพียงแค่ป้องกันตัว ข้อเท็จจริงเดียวกัน แต่กลับถูกเล่าคนละแบบ บนแผ่นดินเดียวกัน แต่กลับถูกตีความต่างกันโดยสิ้นเชิง นักข่าวไทยรายงานว่าเป็นเพียงความคลาดเคลื่อนในสนาม นักข่าวกัมพูชารายงานว่าไทยรุกราน และเมื่อแต่ละประเทศมีความจริงของตัวเอง โลกก็เลยเต็มไปด้วยปริศนาที่หาคำตอบไม่ได้ เพื่อจะเข้าใจว่าทำไมเสียงปืนทุกครั้งที่ดังขึ้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ถึงไม่เคยดับง่ายๆ เราต้องย้อนกลับไปเมื่อกว่าร้อยปีก่อน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ฝรั่งเศสในฐานะเจ้าอาณานิคมของกัมพูชา ได้ทำสนธิสัญญากับสยาม ขีดเส้นพรมแดนขึ้นใหม่บนแผนที่ แต่เส้นนั้นไม่เคยถูกไทยรับรอง และกลายเป็นชนวนที่ถูกฝังไว้ยาวนาน จนปี สองพันห้าร้อยห้า ศาลโลกตัดสินให้เขาพระวิหารตกเป็นของกัมพูชา นั่นคือรอยแผลใหญ่ที่สุดที่คนไทยไม่เคยลืม เพราะเรามองว่ามันคือการถูกริบของจากแผ่นดิน หลายสิบปีต่อมา ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เสียงปืนใหญ่ก็กลับมาที่ชายแดน ที่ปราสาทตาเมือน ที่ช่องบก ทหารไทยและกัมพูชา ต่างมีผู้บาดเจ็บล้มตาย เหตุการณ์เหล่านั้นคือเงาสะท้อนของประวัติศาสตร์ที่ยังไม่เคยถูกแก้ไข ถ้าจะถามว่าทำไมความจริงจึงถูกกลบด้วยเสียงปืน คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่สนามรบวันนี้ แต่มันอยู่ในอดีตที่ถูกกรีดเป็นบาดแผลยาวนานกว่าร้อยปี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ฝรั่งเศสซึ่งครอบครองกัมพูชาในฐานะอาณานิคมได้เข้ามาขีดเส้นพรมแดนใหม่กับสยาม โดยอ้างแผนที่ที่เรียกว่าแผนที่ภาคผนวด หนึ่งต่อสองแสน เส้นบนแผ่นกระดาษนั้นไม่เคยถูกสยามในเวลานั้นลงนามรับรอง แต่ฝรั่งเศสกลับใช้แผนที่นั้นผลักดันเขาพระวิหารให้ตกอยู่ในเขตกัมพูชา หลายสิบปีต่อมาเมื่อกัมพูชายื่นฟ้องต่อศาลโลกในปี สองพันห้าร้อยสอง ไทยกับกัมพูชาต่างเดินเข้าสู่การพิพากษาครั้งประวัติศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยห้า ศาลโลกตัดสินว่าเขาพระวิหารเป็นของกัมพูชา ข่าวนั้นคือเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจคนไทยทั้งแผ่นดิน เพราะเรามองว่ามันคือการสูญเสีย การถูกริบเอาประวัติศาสตร์และศักดิ์ศรีไปต่อหน้าต่อตา แม้จะผ่านไปหลายสิบปี แต่แผลนั้นไม่เคยสมาน และเมื่อกัมพูชาพยายามขึ้นทะเบียนเขาพระวิหารเป็นมรดกโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไฟเก่าก็ถูกจุดขึ้นใหม่ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไทยและกัมพูชาปะทะกันหลายครั้ง รอบเขาพระวิหารและปราสาทตาเมือน ปืนใหญ่ทั้งสองฝ่าย ยิงข้ามพรมแดน ผู้คนล้มตาย ทหารบาดเจ็บ เหตุการณ์เหล่านั้นไม่ใช่แค่การปะทะ แต่คือการย้ำเตือนว่าประวัติศาสตร์ยังไม่เคยถูกปิดฉาก สงครามอาจจะพรากชีวิตผู้คนไปมากมาย ทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพัง และรอยแผลในประวัติศาสตร์ แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่เคยพรากไปได้ คือหัวใจของคนไทยที่ยังคงยืนหยัดปกป้องผืนแผ่นดินนี้ จากรุ่นสู่รุ่น เราอาจจะต้องเผชิญความท้าทายทั้งจากภายนอกและภายใน แต่ความเป็นไทยคือสายเลือดเดียวกัน ที่พร้อมจะรวมพลัง ยืนเคียงข้างกันเสมอ เพราะแผ่นดินนี้คือบ้านของเรา และตราบใดที่เรายังรัก และหวงแหนบ้านหลังนี้ ไม่ว่าสงครามใดๆ ก็ไม่อาจจะพรากความเป็นไทยไปจากเราได้ นี่คือเรื่องราวที่บอกกับเราว่า อดีตอาจจะเต็มไปด้วยรอยแผล แต่อนาคตยังคงอยู่ในมือของเราเสมอ ประเทศไทยจงเจริญ หากคุณชอบการเล่าเรื่องแนวลี้ลับ ประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดติดตามช่องนิมิตพิศวง แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวที่น่าสนใจต่อไป สวัสดีค่ะ